สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จะมารีวิวประสบการณ์การฉีดวัคซีนต้านโควิดเข็มที่ 1 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เมื่อเรามาถึงที่โพลีคลินิกแล้วเราก็จะมีการเช็คอินค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามข้อมูลสุขภาพอย่างเช่น ก่อนหน้านี้มีไข้ไหม เจ็บคอไหมนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการวัดไข้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราต้องเดินตามลูกศรนี้นะคะ เพราะว่าคนไข้ปกติและก็ผู้ที่ฉีดวัคซีนจะอยู่คนละที่กันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ หลังจากที่รอเจ้าหน้าที่แล้ว และเช็ครายละเอียดต่างๆ ก็จะมีการรับบัตรคิวค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะได้รับบัตรคิวพร้อมคู่มือการปฏิบัติตนหลังฉีดวัคซีนค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ก็จะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ค่ะ ในที่นี้ก็คือยี่ห้อไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคค่ะ ขั้นตอนที่ 6 จะมีการเฝ้าสังเกตอาการข้างเคียงประมาณ 30 นาทีค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จะเป็นการรับบัตรนัดฉีดเข็มที่ 2 ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนอาการหลังฉีดนะคะ โดยทั่วไปหลังจากที่ฉีดแล้วจะปวดต้นแขนนิดนึงนะคะ ส่วนในวันที่ 1 ก็จะปวดต้นแขนแต่ไม่มีไข้ค่ะ ส่วนวันที่ 2 ปวดต้นแขนเล็กน้อยนะคะ กินยาแก้ปวดนะคะ และก็ไม่มีไข้ค่ะ ส่วนวันที่ 3 ไม่มีไข้เช่นกันนะคะ ไม่ปวดแขนแล้วก็จะเริ่มออกกำลังกายเบาๆค่ะ ในวันที่ 4 ไม่มีไข้และก็ไม่มีอาการใดๆนะคะ สรุปว่าหายเป็นปกติไม่มีอาการข้างเคียงน่าตกใจค่ะ ส่วนชนิดของวัคซีนที่รัฐบาลสิงคโปร์ใช้ฉีดให้ประชาชนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ยี่ห้อค่ะ ยี่ห้อที่ 1 ไฟเซอร์-ไบโอเอ็นเทค นะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปค่ะ ส่วนยี่ห้อที่ 2 นะคะ โมเดอร์นาสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ สำหรับวัคซีนเข็มที่ 2 ดิฉันจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ